สำหรับท่านใดนะที่เพิ่งเริ่มหัดใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ อยากรู้สเปคมือถือของตัวเองนะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปเช็ค แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิด Play Store ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า CPU-Z นะครับ แอป CPU-Z ก็จะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับเครื่องไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปนะครับ ตรงคำว่าเปิดจะมีคำว่าติดตั้งนะครับให้เราติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราแตะคำว่าเปิดนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าโปรแกรมนะครับ ตัวแรกนะครับ เอส โอ ซี นะครับ ตัวนี้จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ ซี พี ยู ในเครื่องมือถือของเรานะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ใช้ ซี พี ยู กี่คอนะครับ ส่วนเมนูตัวที่ สอง เป็น Device นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ บอกเกี่ยวกับโมเดลนะครับ บอร์ดนะครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับ ความกว้าง รวมไปถึงว่ามือถือของเรามีแรมอยู่เท่าไหร่นะครับ ตัวที่ สาม ก็เป็นพวก System นะครับ เป็นระบบเกี่ยวกับ Android เวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ มีการอัปเดต patch ความปลอดภัยเมื่อวันที่เท่าไหร่ปีไหนนะครับ ในส่วนที่ สี่ ก็คือเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ ก็จะบอกว่าแบตเตอรี่อยู่ในระดับไหนครับ ตอนนี้อยู่ในระดับ Good แสดงว่าดีนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ขนาดความร้อนนะครับ ก็จะมีเมนูเยอะแยะนะครับ ให้เราดูเกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับ ตัวสุดท้ายก็เกี่ยวกับเวอร์ชันของ CPU-Z ที่เราใช้อยู่เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่านะครับมือถือของเรามีสเปคเท่าไหร่นะครับผม